Hi everyone, welcome to Oh My Word อยากพูดอังกฤษคล่อง ต้องเปิดช่องครูพี่แอนนะคะ 100 ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what มีอะไรบ้างมาเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ What is your name? คุณชื่ออะไร What do you do? คุณทำงานอะไรหรอ What are you doing? ทำอะไรอยู่หรอ What did you say? คุณพูดว่าอะไรนะ What do you mean? คุณหมายความว่ายังไง What happened? เกิดอะไรขึ้น What time is it? ตอนนี้กี่โมงแล้วหรอ What day is today? วันนี้วันอะไรหรอ What are you thinking about? คุณคิดเรื่องอะไรอยู่หรอ What do you like to do in your free time? เวลาว่างๆ คุณชอบทำอะไรหรอ ประโยคนี้ใช้บ่อยเนาะ ต่อไปค่ะ What is your favorite food? อาหารที่คุณชอบคืออะไร What is your favorite color? สีที่คุณชอบคือสีอะไร What is your favorite movie? หนังที่คุณชอบคือเรื่องอะไรหรอ พี่แอนขอเสริมนิดนึงนะคะคำว่า favorite นะคำนี้หลายคนจะมีปัญหากับการออกเสียงนะคะ เอาสูตรง่ายๆเลยก็คือออกเสียงสองพยางค์นะคะออกเสียงว่า favorite favorite นะคะแปลว่าชอบชื่นชอบนะคะ ต่อไปค่ะ What kind of music do you like? คุณชอบดนตรีประเภทไหนค่ะ ชอบฟังเพลงแนวไหนเนาะ What do you want to eat? คุณอยากกินอะไร What do you want to do today? วันนี้คุณอยากทำอะไร What are your plans for the weekend? สุดสัปดาห์นี้คุณมีแผนอะไรหรอ What are you looking for? คุณกำลังหาอะไรอยู่ What do you think about this? คุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ What do you think will happen? คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น What did you do yesterday? เมื่อวานนี้คุณทำอะไรหรอ What did you eat for breakfast? เช้านี้คุณกินอะไรไปหรอ What should I do? ฉันควรทำยังไงดี What can I do for you? ให้ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างครับ What's the matter? เป็นอะไรหรือเปล่า มีปัญหาอะไรไหม What's wrong? มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า What do you need? คุณต้องการอะไรไหม What are you talking about? คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย What do you think of me? คุณคิดยังไงกับฉันหรอ What makes you happy? อะไรทำให้คุณมีความสุขหรอ What brings you here? คุณมาทำอะไรที่นี่ล่ะ What would you like to drink? คุณอยากดื่มอะไรหรอ What's your address? ที่อยู่ของคุณคือที่ไหน What do you usually do on weekends? ปกติแล้วสุดสัปดาห์นะคุณชอบทำอะไรหรอ What are you afraid of? คุณกลัวอะไร What's your goal in life? เป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร What's the best way to learn English? วิธีที่ดีที่สุดในการเรียนภาษาอังกฤษคืออะไร What's your biggest dream? ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคืออะไร What time do you usually wake up? ปกติคุณตื่นกี่โมงหรอ What do you like most about yourself? ปกติเนี่ยคุณชอบอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับตัวเองหรอ What are you saying? คุณพูดอะไรเนี่ย What are you looking at? มองอะไรอยู่ What is your opinion? คุณเนี่ยคิดเห็นว่ายังไง What did you do? คุณทำอะไรลงไปเนี่ย What are you up to? คุณทำอะไรอยู่หรอ What have you done? คุณทำอะไรลงไป What do you want? จะเอาอะไร What's your problem? เฮ้ย มีปัญหาอะไรวะเนี่ย What is the weather like today? วันนี้อากาศเป็นยังไง What do you say? คุณคิดว่ายังไง What a beautiful day. วันนี้มันสวยงามจริงๆเลย What a surprise. โอ้ช่างเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจริงๆ Oh, what a shame. น่าเสียดายจังเลยนะ What a great idea. ช่างเป็นไอเดียที่ดีจริงๆ What a nice dress. ชุดนี้สวยจังเลยนะ What a big house. บ้านหลังนี้ใหญ่จังเลย What a cute dog. น้องหมาน่ารักจังเลยอะ What a boring movie. เป็นหนังที่น่าเบื่อมากๆเลย What an incredible story. ช่างเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆ What an amazing view. ช่างเป็นวิวที่สวยงามจริงๆเลย What if I fail? แล้วถ้าฉันล้มเหลวล่ะ What if it rains tomorrow? แล้วถ้าพรุ่งนี้ฝนตกล่ะ What if he doesn't come? แล้วถ้าเขาไม่มาล่ะ What if I try again? แล้วถ้าฉันลองพยายามดูอีกสักครั้งหนึ่งล่ะ What if we get lost? แล้วถ้าเราหลงทางล่ะ What if it doesn't work? แล้วถ้ามันไม่ work ล่ะ มันไม่ได้ผลล่ะ What about you? แล้วคุณล่ะ What's your thought on this? คุณคิดว่ายังไง What are you saying? คุณหมายความว่ายังไงเนี่ย What do you think about this idea? คุณคิดยังไงกับไอเดียนี้ What does this mean? นี่หมายความว่าอะไร What's the point of this? จุดประสงค์ของสิ่งนี้คืออะไรกันแน่น่ะ What do you say? ว่าไง What's new? มีอะไรใหม่บ้างไหม What's going on? เกิดอะไรขึ้น What's your opinion? คุณมีความคิดเห็นว่ายังไง What do you want me to do? คุณอยากให้ฉันทำอะไรล่ะ What's taking so long? ทำไมนานจังเลย What do I have to do? ฉันต้องทำอะไรบ้าง What a waste of time. เสียเวลาจริงๆเลยนะ What do you call this in English? สิ่งนี้ในภาษาอังกฤษคุณเรียกว่าอะไรหรอ What makes you think that? อะไรทำให้คุณคิดแบบนั้นล่ะ What happened to your phone? โทรศัพท์คุณเป็นอะไรหรอ What is it made of? มันทำมาจากอะไรหรอ What's your secret? ความลับของคุณคืออะไร What did I miss? ฉันพลาดอะไรไปหรอ What's the best restaurant around here? ร้านอาหารที่ดีที่สุดแถวนี้คือร้านอะไร What's your biggest fear? สิ่งที่คุณกลัวที่สุดคืออะไร What are you most proud of? สิ่งที่คุณภูมิใจที่สุดคืออะไร What do you want for your birthday? วันเกิดเนี้ยคุณอยากได้อะไรหรอ What are the chances of that happening? มีโอกาสมากแค่ไหนที่จะเกิดสิ่งนั้นขึ้น What do you remember most about your childhood? คุณจำอะไรได้มากที่สุดในวัยเด็ก What's your biggest regret? สิ่งที่คุณเสียใจภายหลังที่สุดคืออะไร What motivates you? อะไรเป็นแรงจูงใจให้คุณหรอ What do you want to be in the future? ในอนาคตคุณอยากเป็นอะไร What do you usually eat for breakfast? ปกติแล้วคุณกินอะไรเป็นอาหารเช้า What was the last movie you watched? หนังเรื่องล่าสุดที่คุณดูคือเรื่องอะไร What do you usually do when you feel stressed? เวลาคุณเครียดอะคุณทำอะไรหรอ What do you usually do before bed? ปกติก่อนนอนคุณทำอะไร What can I say? แล้วฉันพูดอะไรได้บ้างล่ะ ปลงละ 99 ประโยคภาษาอังกฤษไว้ฝึกพูดกับตัวเองได้ทุกวันทั้งวันเลยค่ะ I just woke up. ฉันเพิ่งตื่นนอน I feel so sleepy. ฉันง่วงนอนมากเลย I need to get out of bed. ฉันเนี่ยต้องลุกจากเตียงได้แล้วนะ Let me stretch a little. ฉันขอยืดเส้นยืดสายหน่อย I should check my phone. ฉันเนี่ยควรเช็คโทรศัพท์สักหน่อยละกันนะ Time to brush my teeth. ได้เวลาแปรงฟันแล้ว My hair is such a mess. ผมฉันยุ่งมากเลย What should I wear today? วันนี้ฉันควรจะใส่อะไรดีนะ I need to take a shower. ฉันต้องอาบน้ำแล้วแหละ Let's have some breakfast. มาทานข้าวเช้ากันดีกว่า I need to hurry up. ฉันต้องรีบแล้ว Where are my keys? กุญแจฉันอยู่ไหนเนี่ย Let's go. ไปกันเถอะ I hope there is no traffic. หวังว่าวันนี้รถจะไม่ติดนะ Oh no, I forgot my wallet. โอ๊ยตายแล้วฉันลืมกระเป๋าสตางค์ The weather is nice today. วันนี้อากาศดีจังเลยนะ I need to stop by the store. ฉันต้องแวะร้านสักหน่อยหนึ่ง Why is the bus taking so long? ทำไมรถเมล์มาช้าจังเลย I should listen to some music. ฉันต้องฟังเพลงสักหน่อยละ I feel so tired already. โอ้ยฉันรู้สึกเหนื่อยตั้งแต่เช้าเลยนะ Time to start working. ได้เวลาเริ่มงานแล้วล่ะ I have so many emails to read. มีอีเมลให้ต้องอ่านเยอะเลยอะ Let's make a to-do list. มาทำรายการสิ่งที่ต้องทำกันดีกว่า I need some coffee. ฉันต้องการกาแฟสักหน่อย This meeting is so long. โอ้ย การประชุมเนี่ยมันนานจังเลยนะ I need a break. ฉันต้องการจะพักสักหน่อยน่ะ Let's focus and get this done. ตั้งสมาธิแล้วทำให้เสร็จกันเถอะ I should check my schedule. ฉันควรเช็คตารางงานของฉัน My brain is not working today. โอ้ยวันนี้สมองไม่ทำงานเลยอะ Finally, I finished my work. ในที่สุดฉันก็ทำงานเสร็จแล้ว Time for lunch. ได้เวลากินข้าวกลางวันแล้วล่ะ What should I eat? จะกินอะไรดีนะ I feel so hungry. ฉันหิวมากเลยอะ Let's order some food. สั่งอาหารดีกว่า This food smells so good. อาหารเนี้ยหอมน่ากินมากเลยอะ I should drink more water. ฉันควรดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะ I need to go outside for some fresh air. ฉันต้องออกไปข้างนอกสูดอากาศสักหน่อย The sun is too bright today. วันนี้แดดแรงจังเลยอะ I feel sleepy after lunch. โอ้ยกินข้าวเสร็จแล้วง่วงนอนจังเลย I should get back to work. ฉันควรกลับไปทำงานได้แล้ว Finally, work is over. ในที่สุดงานก็เสร็จแล้ว I need to go home. ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ What should I cook for dinner? มื้อเย็นจะทำอะไรกินดีนะ Let's go grocery shopping. ไปซื้อของเข้าบ้านกันดีกว่า I need to exercise. ฉันต้องออกกำลังกายสักหน่อยละ Time for a workout. ได้เวลาออกกำลังกายแล้ว I feel so sweaty. โอ้ยเหงื่อออกเยอะเลย I should take a shower. ฉันควรจะอาบน้ำได้แล้วล่ะ What movie should I watch? จะดูหนังเรื่องอะไรดีนะ Let's relax and enjoy the evening. มาพักผ่อนแล้วเพลิดเพลินไปกับตอนเย็นกันดีกว่า I need to clean my room. ฉันต้องทำความสะอาดห้องซะหน่อยนึงละ Let's check social media for a bit. ไหนขอเช็คโซเชียลมีเดียแป๊บหนึ่งนะ Time to change into pajamas. ได้เวลาเปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้ว My bed looks so comfy. เตียงดูน่านอนจังเลย I should brush my teeth. ฉันควรจะแปรงฟันสักหน่อยละ Let's set an alarm for tomorrow. ตั้งนาฬิกาปลุกสำหรับวันพรุ่งนี้หน่อยดีกว่า I need to write in my journal. ฉันต้องเขียนไดอารี่สักหน่อยแล้ว I feel so tired. ฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลย Let's turn off the lights. ปิดไฟดีกว่า Good night, world. ราตรีสวัสดิ์นะทุกคน I feel so happy today. วันนี้ฉันรู้สึกมีความสุขจังเลย I'm feeling a little stressed. วันนี้ฉันรู้สึกเครียดจังเลย I need to calm down. ฉันต้องใจเย็นๆหน่อยแล้ว I'm so excited. ฉันตื่นเต้นมากๆเลย I don't feel well today. วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ I feel lazy today. วันนี้รู้สึกขี้เกียจจังเลย I need some motivation. ฉันต้องการแรงบันดาลใจสักหน่อยน่ะ I should stop procrastinating. ฉันควรหยุดผัดวันประกันพรุ่งได้แล้ว Why am I so clumsy today? ทำไมวันนี้ฉันซุ่มซ่ามจังเลย I feel so productive. วันนี้ฉันรู้สึกมีประสิทธิภาพมากเลย It's raining outside. ฝนกำลังตกข้างนอก It is so hot today. วันนี้อากาศร้อนจังเลย It's getting colder. มันเริ่มอากาศเย็นขึ้นแล้วนะ The sky looks so beautiful. วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลย I love this cool breeze. ฉันชอบลมเย็นๆแบบนี้จังเลย I need to fill up the gas tank. ฉันต้องเติมน้ำมันแล้วล่ะ Let's check Google Maps. เดี๋ยวขอเช็ค Google Maps ก่อนนะ I don't want to be late. ฉันไม่อยากสายเลย I need to take a taxi. ฉันต้องเรียกแท็กซี่แล้ว I love driving at night. ฉันชอบขับรถตอนกลางคืนจังเลย Let's get started. มาเริ่มกันเลย What's next on my list? ฉันต้องทำอะไรต่อไปหรอ I need to charge my phone. ฉันต้องชาร์จแบตโทรศัพท์น่ะ Where did I put my glasses? ฉันวางแว่นไว้ที่ไหนนะ I need more sleep. ฉันต้องการนอนมากกว่านี้ Let's clean up this mess. มาทำความสะอาดกันเถอะ I should check my emails. ฉันควรเช็คอีเมลสักหน่อย I need to drink more water. ฉันต้องดื่มน้ำให้มากขึ้น Time flies so fast. เวลาผ่านไปเร็วมาก I should stop overthinking. ฉันควรหยุดคิดมากได้แล้ว I need to manage my time better. ฉันต้องจัดการเวลาให้ดีกว่านี้นะ Let's take it one step at a time. ทำทีละขั้นตอนดีกว่าค่อยเป็นค่อยไป I should prioritize my task. ฉันควรจัดลำดับความสำคัญของงานนะ I need to stop wasting time. ฉันต้องเลิกเสียเวลาเปล่าได้แล้ว I should eat healthier. ฉันควรจะกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากกว่านี้นะ I need to get more sleep tonight. คืนนี้ต้องนอนให้มากขึ้น Let's meditate for a few minutes. มานั่งสมาธิสัก 2-3 นาทีก็แล้วกัน I should be more positive. ฉันควรคิดบวกมากกว่านี้ Everything will be okay. ทุกอย่างจะโอเคเอง